สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ โต๋ ศักดิ์สิทธิ์เสียอาการเจอคุณแม่หลอกมาพบแพทย์ เตรียมตัวมีทายาทก่อนแต่ง เรียกได้ว่าเป็นนักร้องพิธีกรอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร เป็นบุตรชายคนโตของนครเวชสุภาพร หัวหน้าวงแกรนด์เอ็กซ์ที่เคยโด่งดังมากในอดีต กับธนพรเวชสุภาพร มีน้องชายหนึ่งคนชื่อภักศักดิ์หรือเต๋นั่นเองค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อย เมื่อโต๋ ศักดิ์สิทธิ์อวดภาพอัลตราซาวด์ประกาศข่าวดีมาไม่ทันตั้งตัว เพื่อนวงการแห่คอมเมนต์ไอจีแทบแตก โดยงานนี้โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์และระบุข้อความว่า อาทิตย์ก่อนได้เป็นน้า ลูกพี่สาว แอทไบ underscore ซี เอช สาม อาทิตย์นี้จะได้เป็นลุง ลูกน้องชายผมเอง ส่วนอาทิตย์หน้าจังหวะบังเอิญแหละเนาะ ไม่กดดันอะไร ท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังเห็นภาพอัลตราซาวด์โอ้ยตกใจเลย แหมแป้นพิมพ์ผมลั่นเลยครับเฮ้ยขนลุก อีกทั้งโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้โต๋ ศักดิ์สิทธิ์และไบร์ทพิชยทัน รีบมีเจ้าตัวเล็กในเร็ววันอีกด้วย และล่าสุดต้องบอกว่าทำโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เสียอาการเจอคุณแม่หลอกมาพบแพทย์ เตรียมตัวมีทายาทก่อนแต่งงานซึ่งงานนี้คุณแม่โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พามาปรึกษาคุณหมอ เพราะตนเองอายุมากแล้วอยากมีหลาน โดยคุณแม่โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เล่าว่า ต้องโกหกว่าตนเองมาหาหมอ เดี๋ยวลูกชายจะถามเยอะขี้เกียจตอบ แต่พอมาถึงโรงพยาบาลโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ก็ถึงกับงง คุณแม่ให้ตนเองมาตรวจความพร้อมร่างกายเพื่อมีลูกนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที News ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ